ตอนนี้พี่นัทกำลังกินส้มตำนะคะ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ เป็นตำไทยนะคะแหม่มซื้อมาจากร้านกลุ่มสตรีพื้นเมืองแก่งคุดคู้นะคะ แล้วก็จะมีกล้วยทอด เออไม่ใช่กล้วยทอด <laughs> กุ้งทอด นี่นะคะ กุ้งทอดก็อร่อยมากนะคะ เพราะว่าเราเคยทานแล้ว จะเป็นกุ้งทอดนะคะ แล้วแหม่มก็ซื้อตำซั่วด้วย แต่ว่าตำซั่วของแหม่มอืดแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยกุ้งทอดจะอร่อยมาก พี่เล็กเขาชอบกินตำไทย เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามะนาวเนี่ยแบบหอมมากๆเลยนะคะ นี่พี่เล็กกำลังทานอยู่นะคะ กินกุ้งทอดอร่อยๆ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวนะคะ สปป.ลาว ด้านขวามือจะเป็นแก่งคุดคู้นะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นถนนเลียบริมโขงนะคะ ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนนะ จุดตรวจ รัก จุดตรวจอะไรอะสภ.เชียงคาน ตรงนี้